เมนูมื้อนี้ครับมีหนึ่งปลา หนึ่งปลากดครับ หนึ่งปลากดใส่หัวปีครับ แต่แซ่บแห้งพี่น้อง ยอด ตอนนี้ก็ ได้ที่แล้ว รออีกจักหน่อยก็สุกดีแล้ว จะหาที่ครับก็สุกดีแล้วเจอกัน นี่เป็น เนื้อครับเดี๋ยวเราสิ ตอนนี้ก็หมักแล้วเรียบร้อยครับ กำลังอันนี้ก็คั่วพริกที่ตำแจ่ว คั่วพริกตำแจ่วครับ วันนี้มีพิเศษมีเตาถ่านมา เดี๋ยวสิปิ้งเนื้อ ตำแจ่วครับ กับนึ่งปลา เดี๋ยวเราสิลวกผักก็มี นี่นะครับผักอีหลำ ผักอีหลำกับ ผักกาดหอมครับ กาดกระจ่อน นี่บรรยากาศ สิได้ที่แล้วโอเคครับอีกนิดนึง เพื่อความหอม ครับตอนนี้เอ่อเนื้อของเขาก็เริ่มได้ที่แล้วครับมีปลาทูเค็มคำผ่าตัวหนึ่ง จริงๆมันมีสองตัวครับตัวหนึ่งกินไปแล้วยังยักษ์ละหัว อันนี้เป็น
ปลาทูเค็มไหมนะแม่
เอ่อเนื้อย่างครับ ได้รูปมันทรงใหม่เลย ปรากฏว่าเขาก็สุกเรียบร้อยครับ โผล่โดยใบตู้หน่อยเอากินครับ ประมาณ ผักกระลวกเรียบร้อยแล้วครับ เจอกันตอนซิมกันแล้วกันครับตอนทำพิธีกินกันแล้วกันครับ